ครับ
สวัสดีครับเจมส์ครับ
สวัสดีครับโฟกครับผม
พวกเราจากซีรีส์เรื่อง KNOT ครับผม
ครับ
อ่า เจมส์โฟครับในเรื่องเรารับบทเป็นอะไรยังไงในเล่าพี่ๆเขาฟังสิลูก
โอเคอ่ะน้องเจมส์ก่อนเลยครับ
ผมรับบทเป็นนภิษครับ
ครับ
อ่ะผมรับบทเป็นแสงเหนือครับผม
เออสำหรับเรื่องนี้ character มันจะมีความแตกต่างกันยังไงกับเรื่องที่แล้วบ้างมันพัฒนาแบบดีกรีการแสดงของเรายังไงบ้างครับ
อืม
คือทำการบ้านเยอะกว่าเดิมหลายเท่าครับแล้วก็การทำงานเนี่ยมันจริงจังขึ้นแบบ เกิน100%แน่นอนครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับเพราะว่าต้องเวิร์กช็อปก่อนเปิดกล้องเนี่ยเป็นแทบจะเดือนๆเลยฮะแบบ 1 อาทิตย์นี่ไปละ4-5
เออ
วัน
เออ
ครับผมแล้วก็ส่วนบทของผมเนี่ย character ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโผงผางใจร้อนเอาแต่ใจเป็น
อืม
อืม
คนแบบใช้ อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง ก็ขัดตัวจริงนิดนึง
ต่อ
<laughs> ก็เรียกว่า ทำการบ้านระดับหนึ่งนะครับใช่กับ character ซึ่ง
อืม
character ของแต่ละคนเนี่ยผมว่ามันแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยฮะครับผม
อืม ครับผมก็ของผมรับบทเป็นแสงเหนือครับก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีมิติตัวหนึ่งเลยเป็นเหมือนเป็นตัวเปลี่ยนเกมในเรื่องเลยแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมขอยังไม่
ตัวบ้าง อืม เฮ้ย
spoil ต้องไปติดตามกันต่อในเรื่อง
เออ
อืม
คือ
ในเรื่องเต็มฮะ
เราคือตัว secret หรืออย่างนี้เหรอ
ไม่บอกดีกว่า
แล้ว number one อะไรอย่างนี้
แต่บอกเลยว่าทุกคนน่าจะตกใจกันครับ
ใช่ต้องรอดู
ความยากในบทของแสงเหนือล่ะที่บอกว่าแบบเฮ้ยมันท้าทายกับงานแสดงเรายังไง
อืม ก็คือมันเหมือนเป็นคนที่เหมือนมี สองมิติในหนึ่งตัวละครนะเหมือนแบบว่า
อ่า
ต้นเรื่องอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งหลังเรื่องอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้
อืม เป็นไบโพล่า
ไม่รู้สินะ
ร้ายร้ายมาดีแล้วดีไปร้ายหรือเปล่า
อ่ะอันนี้ก็ต้องรอติดตามครับผมว่าร้ายไปอยู่ดีไปร้ายเออ
ใช่ ต้องดูจากตัวจริงนี้
อ่ะ
ดูเป็นคนดีไหม
เป็นคนด
คนี เป็นคนดีครับใช่
อ่า
ดูเป็นคนดี
เออหน้าเราไม่จริงใจอะ
เรื่องนี้ได้กลับมาเล่นคู่กันอีกเรื่องหนึ่งหลังจากที่แฟนๆแบบเฮ้ย ว่าอนาคตของพวกเรายังไงมันรู้สึกแบบดีใจแค่ไหนที่แบบสุดท้ายคุณได้กลับเคมีมาให้แฟนๆก็ได้เห็นกัน
อืม
ดีใจครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เล่นเล่นกับพี่โฟกมาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันสบายใจมากๆครับแล้ว
อืม
อืม
รู้สึกว่าเป็น partner คนหนึ่งเลยที่รู้สึกว่า ทั้งหน้ากล้องกับหลังกล้องเนี่ยเราแบบ เล่นแล้วมันเป็นกันเองตลอดเลยฮะใช่มันเหมือนเรา
เออ
เอาชีวิตปกติของเราเนี่ยเอามาลงในซีรีส์ให้ทุกคนเนี่ยได้ค้นพบได้พบเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้เห็นเรามากๆอะไรเงี้ยครับ
มีต้องแบบปรับจูนอะไรกันไหมพอกลับมาเจอกัน
ถามว่าเรื่องปรับจูน
อืมไม่ค่อยเนาะ
ไม่ค่อยมีเลยฮะ <laughs> มัน
<laughs>
จูนตลอดอยู่แล้วฮะ มันคือด้วยความที่เราสนิทกันอยู่แล้วใช่
อืมใช่
เออ
แต่พอมาเล่นแบบ ซีรีส์เรื่องใหม่หรือว่าเราต้องทำการบ้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นทำการบ้านเรื่องบทแล้วก็
อืม character เนาะ
character แล้วก็ส่วนไอ้ที่มันเป็นคู่กันหรือว่ามันต้อง
อืม
contrast กันในเรื่องเนี่ยก็มาทำการบ้านอะไรประมาณนั้นส่วนเรื่องความที่แบบเอ้ยเราจะ
อืม
อืม
กลัวจะเกร็งหรืออะไรเงี้ยไม่มีครับไม่มีเลยฮะ
อืมเออ
ใช่ครับก็
spoil มี spoil นะว่าแบบเอ้ยในนี้แบบในต้นฉบับมาก็มีความ love scene ก็มีความรุนแรงอยู่อะไรอย่างนี้
อ่า
เห็นบทกันไปได้ยังว่าแบบ คู่เรามันจะขนาดไหนเวอร์ไหนให้แฟนๆได้เห็นกัน
เอางี้ต้องใครยังไม่ดู pilot เนี่ยไปดู pilot ก่อนเลย
อ่าใช่
บอกเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยจะตอบได้ดีมากว่าความแซ่บเนี่ยมันจะประมาณไหนซึ่ง
อืม
อืม
pilot เนี่ยเอาง่ายๆก็คือถ้าเต็ม10อะ pilot มันคือแค่1อะของทั้งหมด
อ่
อืมอืมอืม
ใช่
า
ใช่
อืม
ส่วนอีก9เนี่ย
ต้องรอดูเรื่องเต็มเนาะ
<laughs> ใช่เพราะว่ามัน พูดได้เพราะว่าเราอยู่ตลอดผมมั่นใจมากว่า
เออ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่แบบ
อืม
ติดตาตรึงใจแน่นอนครับ
อืมใช่
เออ
แล้วก็เหมือนเป็นซีรีส์ Omega Verse ของ MFlow เรื่องแรกด้วยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่ในไทยเหมือนกันใช่ในบ้านเราใช่ครับ
อืม ในบ้านเรา
เขาบอกว่าเรื่องนี้เหมือนแบบวู้มาก มี อยากจะบอกแบบวิธีการแบบจะได้เห็นหุ่นขนาดไหน
อ่
อ่า
ความเซ็กซี่ของแต่ละคนยังไงมาก
า อันนี้
ก็ เรียกว่าค่อนข้างเตรียมตัวมาดีมากๆครับเพราะว่าเรามีพี่ใหญ่ที่แบบเขาเรียกว่า
อืม อ่าพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเขาปิดจัดเลยเออ
ช้า พูดถึงพี่โบ๊ทซะหน่อยพระเอกของเราอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นรุ่นพี่แบบต้นแบบเลยละกัน
ตึงนะ ตัวตึงเลยอันนี้
อืม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบการทำการบ้านเรื่องการดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ก่อนเข้ากองเกิดเปิดซีนเขา
อ่าใช่
เออ
ก็แนะนำทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องหุ่นหรือว่า
ใช่
performance อะไรพวกนี้ด้วยครับใช่ซึ่งอย่างผมเองแล้วพี่ทีมทุกคนก็เตรียมตัวมาดีมากฮะ
ใช่ อืม
อืม
อยากให้ติดตามจริงๆครับ
อืม
เราสามารถโชว์ร่างทองแข่งกับเขาได้เลย
ได้เลยไหม
เอ้ยสู้ได้อยู่แล้วคนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ต้องลองดูครับต้องลองดูครับ
ยังไง confirm เลยเหรอ confirm เลยใช่ไหม
ต้อง
เอ้ยไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าครับให้ไปดูเรื่อง
ลองดูฮะ
เมื่อกี้ก็บอกว่าบ้านนนท์เขาแบบเป็นที่ที่แบบตัวตึงตึงหลังตึงไหล่ตึงบ่าอย่างเงี้ยป่ะ
ประมาณนั้นครับ
ก็ประมาณนั้นเพราะว่าด้วยอายุของเขาก็ใช้ได้อยู่ <laughs> เราได้
<laughs> อันนี้แซวอันนี้แซวอันนี้แซวอ๋อ
อายุเท่ากันอายุเท่ากัน
อันนี้แซวตัวเองด้วยป่ะเนี่ย
คือคู่ของเราเหมือนว่าไปไหนมาไหนเนี่ยติดกันตลอดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรียกว่ามัน
มันเหงามันเหงา
เขาเรียกว่ามันคุ้นชินฮะมันเคยชินเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาออกกองหรือว่าอยู่ด้วยกันแบบชีวิตปกติไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเราโทรหากันไปเที่ยวไปอะไรกันอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะฮะใช่
อันคุณชินใช่ อืม อืม
เรียกว่ามีโฟกที่ไหนมีเจมที่นั่นหรือมีเจมที่ไหนมีโฟกที่นั่นอย่างนี้ได้ไหม
ตัวอย่างเงี้ย เรียกว่า
ก็ได้เนาะ
มีพี่ มีพี่โฟกที่ไหนก็ดึงเกมไปด้วยที่นั่นมีเกมที่ไหนก็ไปด้วยกันเลยอะไรประมาณนั้นใช่
อ่าหิ้วหิ้วด้วย
เรียกว่าฮิว
ใครเป็นคนติดไฟอ่ะ
เอาพี่โฟกใครติดใคร
อาจ
ใครติดใครสารภาพมา
เออสารภาพมา
มันก็
อาจ
ทั้งคู่อะ
อาจจะเป็นผมก็ได้ครับ
ได้ข่าวว่าบางทีแบบติดกันมากจนน้องโฟกบอกว่าเจมส์พอแล้วพอแล้วอย่างนี้มีบ้างไหมมีบ้างไหม
มันจะมีบางทีแบบว่าโฟกทำนู่นทำนี่อยู่อันนี้ก็จะโทรมาอยู่นั่นแหละโทรโทรอยู่งั้นอ่ะ ก็เออเจมส์อย่าเพิ่ง
เรียกว่า คือเราเรียกว่าเรามี เรียกว่ามีคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะกว่าอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยเราต้องใช้ให้มันคุ้มไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเรา
อ่า อืม
ไม่ต้องตัดสินใจเองหรอกเราถามเขาเพราะว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ยก็ความผิดเขาอะไรประมาณนี้
อืม อ้าว
สถิติวันหนึ่งเราโทรหาเขากี่รอบเคยนับไหมแบบวันหนึ่งโทรหากี่รอบ
น่าจะ
หรือทุกชั่วโมงหรือทุกนาที
ไม่ต่ำไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่าสองสามสายแล้วกันอะประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
แต่คุยล่ะ
ใช่เพราะบางวันมันแบบทำงานเรียนอะไรเงี้ยฮะใช่
อืม
ก็อยู่ด้วยกันเออใช่ปะ ใช่ปะก็ถ่ายงานด้วยกันอยู่แล้วเนาะไม่ต้องโทรก็ได้เนาะ
แล้ววันวาเลนไทน์อ่ะ
ใช่ครับ
โทรหากันกี่รอบหรือยังไง
สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันเนาะ
อยู่ด้วยกันนะเพราะ
เพราะว่า <laughs> มาเขากัน
คือจริงก็อยู่ด้วยกัน
ว่าไป
ก็คือ24 ชั่วโมงอยู่ด้วยกันแหละ
เพราะว่าด้วยแบบ เขาเรียกว่าทำงานด้วย
อ่า
แล้วก็แบบปกติเวลาเราใช้ชีวิตปกติเนี่ยเวลาผมจะไปถ่ายรูปไปกินข้าวเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่า
อืม อืม
location ที่ไหนดี
อืม
ที่ไหนอร่อยแบบถ่ายรูปตรงไหนเท่อะไรเงี้ยซึ่งเขาแบบเป็นคนที่แบบ
อืม
เอาง่ายๆคือเก่งแทบทุกอย่างเลยใช่ผมก็เลยได้ส่วนดีตรงนี้มาด้วยว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยผมก็แบบได้รูปสวยๆด้วยได้แบบไปกินข้าวได้แบบไปเที่ยวไปอะไรที่เราไม่เคยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ใช่เพราะว่าแบบบางทีแบบน้องจัดการแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยงั้นเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยววางให้เลยปึ๊ดหนึ่งสองสามสี่โอเคงั้นเจมาครับพี่
เรียกได้ว่าเป็นคู่พี่น้องแล้วกันใช้คำว่าพี่น้องหรือว่าคู่รักเดียว
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ใช้คำไหนเลยเนี่ย ไม่ประเด็นพี่จะถามว่าเราอ่ะมีคอนเทนต์ทุกแบบทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นเทศกาลเลยนะเขาเรียกสงกรานต์เนอะ
อืม อ่
อ่า
จะเป็นรูปแบบประมาณไหนวางไว้หรือยังหรือว่าแบบมั่นใจว่า
า
ทุกเทศกาลเราต้องมีคอนเทนต์
เอาไปเวียนเทียนกันเนาะ
อาจจะ อาจจะเวียนเทียนก่อนเลยครับตอนนี้
ได้เหรอ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ต้องมูหน่อยเนาะ
ใช่มันเขาเรียกว่าคนเหงาปะใช่ปะแบบเหมือนว่าจะถึงเทศกาลแล้ว
แต่คนเหมือนกันใช่ไหม
อ่า
อ่ะเออ ไหนๆคุณไม่มีคู่เราไม่มีคู่แล้วก็คู่กันเลยอะไรอย่างนี้
เออ
เอ้า ก็บอกว่าอยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมงไม่มีคู่ได้ไงอ่ะ ยังไงอ่ะ
กันอยู่แล้ว
ยังไง
ก็
ยังไง
อันนั้นเอาไว้
เอาที่สรุปอย่างนี้โสดไม่โสด
อย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นคู่กันปกติอยู่แล้วครับ
อ่
เออ
อย่างนี้ดีกว่าใช่
า
มีนิยามไหมอันนิยามคู่เราเป็นยังไง
ถ้านิยามคู่ผมนะฮะ เขาเรียกว่าขัดใจดื้อ
ไม่ถึง
ไม่เอาใหม่ขัดใจดื้อแต่รักครับ
อ่า อ๋อ
โอ้
เออ
ย
อันนี้ให้นิยามนะไม่ได้บอกรักเขา
เอาจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
โดนบ่นบ่อย
อ๋อ
แบบบางทีแบบดื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออ บ่นเพราะบ่นเพราะบ่นเพราะ
ดื้อฮะ
อ๋อไม่ได้บ่นเพราะรัก
เอ๊ะ แล้วก็เป็นห่วงไงก็ถ้าไม่รักก็ไม่บ่นหรอก
โอ้ อาจบ
ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
อ่ะ
นอกจากเรื่องนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เหมือนแบบเพิ่งจะปล่อยภาพโปสเตอร์ไปเออเป็นคู่ของเราเลยใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ครับผม
เออ ยังไงฮะอันนั้นก็คือนำเองเลยทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ นั่นก็เป็นใช่ครับเป็นเรื่องที่น่าจะมาแบบ
ใช่ครับ
พอๆกันเลยใช่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามมากๆครับ
อืม
อืม
ใครที่ยังอยากรู้ว่าเรื่องอะไรพูดได้ไหมฮะหรือว่า
อืม
พูดได้พูดได้
ได้แล้ว
พูดได้ไหมฮะ
พูดได้พูดได้
ได้แล้ว
ครับก็
ก็เรื่องผู้จัดการส่วนตัวนะใช่
ใช่ก็คือเรื่องนี้ก็เขาเรียกว่า
เออ
เหมือนชีวิตจริง <laughs> เพราะก็จัดการให้ชีวิตจัดการชีวิตได้อยู่แล้ว
<laughs> ก็คือเอาชีวิตจริงมาเล่นเนี่ยแหละครับผมถ้าใครอยากจะรู้จักผมกับพี่โฟกมากขึ้นเนี่ยแนะนำเลยว่าเราติดตามเรื่องนี้เลยฮะครับผม
อืม
นะครับ
เห็นบทก็คือไม่ต้องเดาเลยใช่ไหมว่าแบบเป็นยังไงอะไรยังไง
นี่
ใช่แต่สวมตัวละครตัวนั้นๆใช่แต่เรื่องนี้มันรู้สึกว่ามัน
อ่าใช่
contrast กับเราทั้งคู่มากๆเพราะว่า
อืม
มันใช่เลย
อืม
มันค่อนข้างจะเล่นง่ายนิดนึงอะเพราะว่ามัน
อืม
character มันตรงมากแล้วก็ยิ่งเราคู่กันแล้วบทบาทอะไรแต่ละอย่างอะมันค่อนข้างที่จะตรงกันมากๆครับ
อืม อืม
แต่บทสรุป
เห็นทีมงานบอกว่าแบบเหมือนซีรีส์รอคนที่มาเล่นเรื่องนี้เพราะว่ากว่าจะได้มาก็แบบโอ้โหหลายปีอยู่เหมือนกันมันจะเป็นคู่เราที่จะลงล็อก
อ่า ใช่เหมือนอย่างผมน่าจะเคยเล่าไปแล้วประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเล่าอีกใหม่อีกรอบแล้วกัน
เออ เออเออ
เพราะว่าเหมือน ตอนที่เข้ามาคุยกับที่ค่ายใช่ไหมครับก็เหมือนพอแม่กับพี่ชินเห็นหน้าก็แบบอุ๊ย
อืม
ใช่เลย
อืม
<coughs> ว่านี่แหละเรื่องนี้จะเอาลงเรื่องนี้เลยเพราะว่าเหมือนตอนเข้ามาคุยเขาเจอหน้าปุ๊บเขาบอกว่าโอเค เราได้แล้วแหละ
เออ
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าเขาเห็นอะไรในตัวเราเห็นความรักของทั้งคู่หรือยังไง
เหมือนเขาเห็นภาพซ้อนตอนแรกเหมือนเขาเห็นเขาเจอโฟกก่อนใช่ไหมเขาเห็นเหมือนภาพซ้อนว่าเออเหมือนแบบอันเนี้ยมันเหมาะกับเรื่องนี้แล้วแล้วก็โฟกบอกเลยว่าโอเคโฟกว่า มีน้องที่เล่นด้วยกันมาก่อนนะอันนี้แม่อยากคุยด้วยไหม
อืม
ก็เลยวิดีโอคอลหาวันนั้นเลยใช่แล้วว่า
เออ
แม่ก็เลยว่าโอเคงั้นพามาด้วยกันเลยสองคน
ตรงนี้อ๋อหางานให้น้องผู้
ใช่ครับ
อืม
จัดการจริงๆอ๋อ
เพราะวันนั้นคือผมแบบดีใจมากเพราะว่าตอนแรกนะคิดว่า
อ่า
ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เราแบบเรียน
อืมอืม
ใช่เราเรียนแล้วเราใช้ชีวิตแบบเออเราเรียนอะไรเงี้ยเป็นหลักอะไรอย่างงี้พอแบบไม่คิดว่าพอมีซีรีส์คู่กับพี่โฟกอีกเลย
อืม อืม
ตัดสินใจว่าเอ้ยถ้าเราได้มาคู่กันอีกได้มาเล่นกันอีกแล้วมันเป็นอะไรที่มันแบบมันดีมากๆกับผมอ่ะผมรู้สึกว่า
อืม อืม
ไหนๆก็มีโอกาสเข้ามาละก็ต้องแบบกำไว้ให้แน่นแล้วก็ทำให้ดีมากๆครับแล้วก็อยากให้คนติดตามซีรีส์เรื่องนี้มากๆเหมือนกันครับอีกเรื่องหนึ่งเลยฮะ
อ่า ครับผม
อย่างเรื่องนี้มีถ่าย pilot ไปแล้วเนาะ
ใช่ถ่ายไป
ถ่ายไปแล้วฮะต้อง
พูดได้
แล้วครับ
รอดูเร็วๆนี้
ใช่ไหม พูดได้
<coughs>
ได้แหละ
ได้แหละ
ถ่าย pilot ไปแล้วแบบเห็นกัน
ได้แหละ
เป็นไงบ้างแบบเป็นไงบ้าง
ถ่าย
ก็
spoil พี่ๆหน่อยให้เราตามกัน
เรียกว่าถ่ายไปแล้วเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยมาก
สนุกอะถ่ายไปแล้ว <laughs> 2 วันติดนะ
บอกเลยว่าใช่เพราะว่ามันเขาเรียกว่า ใช้พลังงานแบบเยอะมากเราเตรียมตัวมาเยอะแล้วเรารู้สึกว่าทำการบ้านมาดีมากๆแล้วแต่ถึงหน้าเซตจริงๆเนี่ยมันเขาเรียกว่าการทำงานอ่ะมันเข้มข้นมาก
อืม อืม มันมีอะไรหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยครับใช่
ใช่ มันทั้งทีมงานเบื้องหน้าทั้งทีมงานเบื้องหลังทุกคนแบบทำงานเต็มที่มันไม่มีใครแบบเอาง่ายๆคือไม่มีใครยอมใครเลยฮะใช่
อืม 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 อืม
มันทำให้รู้สึกว่า เหมือนวันนี้เลยที่มาออกกองนี้
อืม
การทำงานเหมือนกันเป๊ะเพราะว่า
<laughs>
คือเรามองไว้แค่เราเต็มร้อยอ่ะมันไม่ได้อ่ะเพราะว่า ถึงหน้างานจริงมันเกินอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับอยากจะบอกว่ามัน
คนอื่นเขาอืมใช่
เขาเรียกว่าพยายามแล้วทุกคนตั้งใจมากๆครับในทุกเรื่องแล้วก็รวมถึงผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เรื่องน็อตด้วยใช่ครับอยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆครับของทาง
อืม
ซีรีส์ของค่ายเรา
ครับผม
ฝากทิ้งท้ายเป็นแฟนดึงแม่ๆทั้งไทยทั้งเทศมาดูทั้งสองเรื่องของเราหน่อยฮะ
อ่า ครับ ก็ยังไงฝากติดตามโฟกกับเจมส์แล้วก็เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นทีมทีน้องก้าวน้องแคมหรือว่าจะเป็นโบ๊ทโอ๊ตอะไรต่างๆหรือว่านักแสดงทุกคนนะครับก็ซีรีส์เรื่องผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เรื่องน็อตนะครับก็น่าจะได้รับชมภายในปีนี้ครับผมฝากด้วยนะครับ
เร็วๆนี้ครับผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
เถ่ายรูปหน่อยเด็กๆเก่งเหรอเก่งเหรอ
เก่งเหรอเก่งทำไมอ่ะเก่งทำไมเขินอะไร
เก่งเหรอเขินเหรอ
โอเค
รักก็บอกว่ารักรักก็บอกว่ารัก
เกิน เกินก็หนาว
วิดีโอ